ถ้ายิ่งเป็นอนาคามีไม่ใช่แค่สกิทาคามีคุณก็ยิ่งโอ้อย่างนี้ อนาคามีที่ถือว่าการรวยนี่เป็นอบายภพ ไม่รวยคนนี้ก็จะมาอยู่อย่าง มีเขตความพอที่น้อยสุดเรามีแค่ร้อยล้านก็มากเกินแล้ว ไม่ไหว เกินร้อยนี่คือจุดสันตุฏฐี จุดจิตพอ นี่เกินกว่าร้อยไม่เอา สะพัดออก นะเหมือนอย่างปฐมอโศก ตั้งเกณฑ์ไว้ว่าจะมีคงคลังเท่านี้ ถ้าปีนี้ มันเกินกว่าคงคลังตัดปัดเศษยกให้อาตมาโอ้โหกล้าหาญจริงๆอ่าเขาจะคงคลังเท่านี้เขาบอกเขาไปรอด นะถ้าเกินคงคลังนี้แต่ละปีแต่ละปีตัดปัดเศษให้อาตมานะ ตั้งแต่ก่อนนี้เขามีถึงขั้นว่า ถ้าแม้ว่าปีนี้รายได้หรือไม่ใช่เดือนนึงปีนี้ เดือนแต่ละเดือนด้วยไม่ใช่ตัดแต่ละปีตัดแต่ละเดือนถ้าเดือนนี้ได้ ไม่ไม่ได้เกณฑ์นี้หรอกมันขาดทุนไปบ้าง ในเขามีคือมีเงินคงคลังมีเงินสะพัดใช่ไหมแล้วก็มีรายได้ มันจะมีเป็นอย่างนี้ ถ้าเขาบอกเขาไม่กินเนื้อคงคลัง เขาก็ตัดให้อาตมาได้หมด มีเกินเท่าไหร่เกินล้านก็ก็ให้อะไรเงี้ยให้ตัดให้หมด แต่ถ้ามันกินเนื้อเขาก็ขอตัดนะอะไร เนี่ยเป็นวิธีการที่จะ รักษาหรือว่าดูแล อะไรส่วนได้ส่วนเสียส่วนอยู่ เพราะเรามีความรู้ในเรื่องจัดสรรเศรษฐกิจเศรษฐกิจส่วนตัวเศรษฐกิจส่วนรวม คนที่มีปัญญาเห็นแก่ตัวน้อยจนกระทั่งไม่เห็นแก่ตัวเลย ก็จะตัด ตัดเคิร์ฟของการปัดเศษปัดอะไรนี่ไว้ที่ตัวเราก็เราคนที่มีศูนย์นี่ตัดง่ายไหม เพราะงั้นคนเหลือนี่ตัดยาก เหลือไว้เท่าไหร่ดีกว่าเท่านั้นเท่านี้ ถ้ายังจะต้องเหลือไว้มากหน่อยเนี่ยโอ้โหยิ่งทุกข์มากเลยโอ้ยเฮ้ยคราวนี้มันขาดกินเนื้อเข้ามาเยอะแล้วนี่ไหวแล้วเนี่ยจะเดือดเดือดเดือดร้อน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 เดือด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  ใช่ไหมนี่คือทุกข์ทั้งสิ้น คนที่ไว้ใจหมู่กลุ่ม ไว้ใจพฤติกรรมสังคม ทรัพย์แท้คืออะไร สมรรถนะและความขยัน เพราะฉะนั้นในคนที่อยู่ร่วมกันเนี่ยสองคนก็สมรรถนะและขยัน มันก็ได้ สามคนมันก็ยิ่งได้เพิ่มสี่คนได้เพิ่ม ตัวเองกินน้อยใช้น้อยแต่สมรรถนะกับความขยันของเราเนี่ยมีผลผลิตเหลือ เหลือที่ตัวกินตัวใช้ เพราะสัจจะของความพอเรากินเราใช้ตอนนี้มันพอจริงๆมันไม่ต้องไปเปลืองผลาญมากกว่านี้อีกแล้ว เพราะเราจะเหลือเอาไว้ให้ มันขัด มันขัดข้องทำไม เราเอาออกได้นี่มันสะอาดยิ่งขึ้น เราไม่เอาออกเราก็ยังไม่สะอาดนี่ใช้พยัญชนะ คุณเข้าใจความว่าสะอาดและ ยัง เหลือขี้ใคร ไม่เอาไม่ใช่คำว่าสกปรกหรอก คำว่าสกปรกคำว่าขี้ใครหมายถึงอะไรก็ต้องรู้กันนะว่าหมายถึงอะไร ถ้าย่นเข้าไปถึงว่า คุณยังรักตัวเงินเนี่ยคือขี้ใครหรือว่าคือสกปรกก็ตามใจ เงินนี่แหละ คุณก็เอาไว้ตาม เราไว้ขนาดระดับขี้ใครแล้วกันมันไม่สกปรกแล้วล่ะ แต่ยังมีขี้ใคร แล้วใครละขี้ไว้อ่ะ <laughs> รักษาไว้นะเป็นขี้ใครนะใครล่ะ ขี้ใครอ่ะขี้ใครจริงๆอ่ะ ขี้ข้าเอง เห็นสนุกไหมภาษาเห็นไหม ที่อาตมาใช้ภาษาอธิบายธรรมะนี่สื่อก็ไปถึงธรรมะไหม เสียบใครเสียบมันนะ <laughs> เสียบใครเสียบมันนะแต่รู้ตัวก็แล้วแต่แล้วแต่ใคร ถ้าใครไม่มีเลยรอยจะต้องเสียบก็สบายใช่ไหม ไม่ถามว่าใครมั่ง ตัวใครตัวมัน ใครจะเหลือสลึงห้าบาทสิบบาทก็ตามใจใครจะเหลืออยู่ร้อยอยู่พันอยู่หมื่นอยู่ล้านก็แล้วแต่ ใครจะเหลืออยู่เกินกว่านั้นก็ตามใจ มันก็เป็นของจริงที่เราก็จะต้องเกิดพลังงานจิตที่เราบอกโอ้ ถ้าเรายังหลงว่าเราจะต้องพึ่งเงินเราก็ทิ้งมันไม่ออก แต่ถ้าเราบอกว่าโอ้โห เงินช่างไม่ได้มีค่าอะไรเลย นะไม่เชื่อไปถามโจรจันไดที แกพูดกันโน้แกพูดจัง ยังอาจารย์ อะไรวิวัฒน์สัตยกำธรกับโจรจันได คุณว่าใคร จะสะสมเงินมากกว่ากัน อ้าวอาจารย์วิวัฒน์ก็บอกว่าท่านนี่มีงานเยอะคุณโจรเขาก็งานไม่เยอะหรอก <laughs> ฉันต้องใช้งานเยอะ <laughs> ใช้เงินเยอะนะก็มีเหตุผลเป็นความจริงก็ได้นะ ก็แล้วแต่ตัวใครจะกล้าที่จะมีน้อย และ อย่างโจรจันไดเนี่ยนะ มันมีซ้อนมากเลย แทนที่เขาจะเข้ามาคลุกอยู่ข้างในของอโศกเนี่ยมาเป็นหัวหลัก มาเป็นตัวหลัก ให้แก่อโศกตัวนั้นนี่เขาก็ทำได้แต่เขายังมีส่วนตัวของเขาเห็นไหม อย่างนี้เป็นต้นมันก็เป็นธรรมดาแม้แต่อาจารย์วิวัฒน์ก็ตาม แม้แต่หมอเขียวก็ตาม ก็จะมีระยะชิดระยะห่างอะไรต่างๆนี่คือสภาวะธรรมต่างๆที่เราไม่ต้องไปบังคับเขาหรอก เขาพัฒนามาขนาดนี้แล้วเนี่ยอาตมาไม่ห่วงหรอก วันใดวันหนึ่งคุณก็จะต้องมาเป็นตัวเนื้อในแก่นแต่ตอนนี้ก็จะต้องทำอย่างนี้ก่อน นะ มันมันจะต้อง เป็นไปตามสัจจะที่เป็นจริงมีจริงนะ